กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมอยู่ผมที่ช่อง TAKEO นะครับ วันนี้โตไปด้วยกันตัวผมอัพอะไรไปบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ สติกเกอร์ใหม่ถูกใจใช่เลย ก็เรื่องแรกเลยนะครับผมตอนนี้ผม CP อยู่ที่ 150,272 นะครับผมสำหรับเรื่องการเพิ่มค่า CP เนี่ยนะครับผมมีทำคลิปไว้แล้วนะครับผมหรือเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปที่ตัว i ขวาบนนี้ได้เลยนะครับสำหรับการเพิ่ม CP สายงบน้อยนะครับก็ CP ตอนนี้ผมก็อยู่เท่านี้นะ stat ผมมีไปอัพ luck เพิ่มเติมนะครับผมเพื่อให้ได้ค่าคีด้วยนะครับตอนนี้ตอนยังไม่ได้ buff นะตอนนี้ผมอยู่ที่ Attack Speed เท่านี้นะถ้ากด buff ได้ไหมตอนนี้ มันกด buff ในเมืองได้นะครับผมถ้า buff นี่ผมจะอยู่ที่ Attack Speed 432 นะครับผมแล้วก็คีอยู่ที่ 62 นะอันนี้ยังไม่รวม buff ของโซฮีนะครับผมถ้า buff ของโซฮีแล้วก็กินยาเนี่ยมันจะตันเลยนะครับ Attack Speed ผมเนี่ยและคีผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 67 69 นะครับนี่นะก็ถือว่าโอเคนะเริ่มติดคีบ่อยขึ้นแล้วนะครับส่วนสกิลนะครับผมตอนนี้ก็มีไปอัพ parry กับ berserk นะครับผมส่วนสกิล buff ต่างๆก็อัพเต็มแล้วนะครับสกิลกิลก็เหมือนจะเท่าเดิมนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมดองไอ้พวกนี้ไว้แล้วนะเก็บไว้อัพเลเวลหลังๆนะครับผมไอสัตว์เลี้ยงผมคงพอแค่นี้นะจริงๆมันกดอัพได้นะครับเนี่ยแต่ผมพอแล้วนะครับกับสัตว์เลี้ยงนะเพราะมันเพิ่มไม่ค่อยเยอะแล้วเดี๋ยวหลังๆเราไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็เลยอัพข้างบนเป็นหลักซะก่อนแล้วก็ข้างล่างสองอันนี้นะตอนนี้เลเวลอยู่ที่ 74 นะครับผมอัพอยู่ที่เลเวล23 นะครับก็ของสวมใส่นะครับผมดาบก็บวก9ผ้าคลุมก็มีบวก7นะครับผมเสื้ออยู่ที่บวก8นะครับประดับสองข้างบวก9แล้วนะฮะก็ตอนนี้ใส่การ์ดเป็นโคบอลเหมือนเดิมนะแต่ว่าส่วนอาวุธเนี่ยผมปรับไปใส่การ์ดกอบบินนะ2ใบนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมฟาร์มพวกเผาบูทอยู่นะครับแล้วก็มี modify ไปแล้วนะครับตรงนี้นี่ไปกดให้ดูนะครับผม modify อาวุธไปแล้วนะครับแล้วก็ผ้าคลุมนะฮะเดี๋ยวพวกนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมา modify ทีนึงนะถ้า modify ก็จะได้CP เพิ่มขึ้นมานะครับผมกดไปเลยแล้วกันนี้นี่ถ้านี้จะหาค่า strength นะครับผมสำหรับเสื้อนะอันนี้ผมเหลือไอ้บูปินอยู่เยอะไงก็กดไปนะครับผมนี่ได้เต็มแล้วเห็นไหม CP เพิ่มมาเยอะนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาเพิ่มอีกทีหนึ่งอันนี้จริงๆผมหาค่าเจาะเกาะนะอันเนี้ยค่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆนะจริงๆมันต้องให้มันตันหนึ่งรอบนะครับผมเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแสงวิงๆนะเหมือนดาบกับผ้าคลุมเราเนี่ยนะพอมันตันเนี่ยมันก็จะใช้ทีละ2แล้วก็ค่อนข้างเปลืองนิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็เพิ่ม CP ให้เราเยอะนะเมื่อกี้เพิ่มมาประมาณ200ป่ะเนี่ยนะครับผมส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็เมื่อกี้ไปลงเอล5มานะครับผมเมื่อกี้ไปลงเอล5มาได้สมุดมานะครับก็อัพเลเวลตัวหลักๆที่ผมใช้ก็มี3ตัวนี้นะเป็นเลเวล74แล้วนะครับอ๋อแล้วผมซื้อนี้ได้นี่หว่านี่นะผ่านไป2ชั้นเพชรไม่พอด้วยทำไมชั้น140มันถูกกว่าวะของไม่ดีเหรอ140ดีกว่าปะมันถูกกว่าเนี่ยพันเดี๋ยวนี้มันได้ของเยอะกว่าตอนนี้ได้ของเยอะกว่าเราซื้อเรียงไปแล้วกันนะไม่เป็นไรนะครับค่อยๆซื้อ1,800ไปก่อนเปิดให้หมดขนนกสกายกับเทราเดี๋ยวค่อยเปิดนะขนนกต้องเปิดอันนี้เราอัพเหรียญตาได้อีกจัดไป นี่นะครับผมแต่มองข้ามนะเรื่องพวกนี้นะครับผมลงเอลฮามได้ชั้นเยอะๆก็สามารถมาซื้อพวกนี้ได้นะสำหรับคลิปการใช้เพชรฟ้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีนะว่าเอาไปใช้ทำอะไรดีนะครับสำหรับคนที่เติมน้อยนะครับตอนนี้ก็ประมาณนี้ CP เพิ่มมาเท่าไหร่100โอเคก็สัตว์เลี้ยงเมื่อกี้ต่อเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ผมมีใส่อุปกรณ์แล้วก็ตีบวกไปนะ CP มันเลยเพิ่มขึ้นมาเป็น150,000นะครับผมแต่อาทิตย์ที่แล้วน่าจะ130,000มั้งนะครับถ้าจะไม่ผิดนะผมใส่อุปกรณ์ไปเกือบหมดแล้วล่ะเกือบทุกตัวแล้วใส่มั่วๆไปก่อนนะครับผมเราค่อยมาจัดเรียงอีกทีนะพอเรามีสีทองเยอะๆนะครับตัวหลักๆของเราเนี่ยเดี๋ยวจะต้องใส่สีทองนะครับแล้วตอนนี้ยังลงดันมันไม่ไหวไงเราก็ใส่มั่วๆไปก่อนเราไปซีเรียสกับตัวหลักๆของเราก่อนไอตัวที่เหลือเนี่ยใส่มั่วๆไปได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าใครซีเรียสตัวพวกนี้ด้วยก็มานั่งเลือกนะแต่ว่ามันเลือกนานผมยังไม่ว่างขนาดนั้นนะก็ใส่เท่านี้ไปก่อนนะครับก็สัตว์ขี่ผมอัพไปตันและอาทิตย์ที่แล้วนะอาทิตย์นี้ก็ยังไม่ได้ซื้อมาอัพนะครับผมยังเหมือนเดิมอยู่เลยอันนี้พวกนี้นะมีเพิ่มมานิดหน่อยนะครับส่วนรูปปั้นเนี่ยผมก็มีเพิ่มเลเวลมานะครับตามนี้เลยนะก็พยายามอัพให้มันเฉลี่ยเฉลี่ยกันอย่างที่บอกนะครับผมขนนกก็เช่นกันนะครับขนนกบางอันมันจะตันแล้วครับตอนนี้มันตันอยู่ที่นี่ครับต้องเลเวล75นะครับถึงจะอัพต่อได้อันนี้ผมตันอยู่ที่ rank ขั้น7แล้วแต่ว่าบางอันก็ยังไม่ตันนะครับผมเพราะว่าบางอย่างมันก็หายากนะตามมีตามเกิดนะครับผมขนนกเดี๋ยวต้องมาจัดเรียงกันอีกทีนะตอนมันปลดแบบหลายๆช่องแล้วนะ เดี๋ยวเวล75น่าจะปลดช่องนี้วะนี่ ปลดช่องนี้สำหรับการ์ดก็ยังไม่ได้มี awake เพิ่มเติมขึ้นไปนะครับผมนี่มีเศษเยอะมากเดี๋ยวว่าจะ awake อยู่แต่ขอเล็งก่อนนะว่าอะไรดีนะครับผมก็ไม่ได้รีบนะเรื่องการ์ดผมคงค่อยๆทำไปนะครับผมเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนในอนาคตนะครับก็ผมเล็งการ์ดนี้ไว้ด้วยนะ การ์ดงูดำอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันดีหรือเปล่านะครับแต่เห็นมันเป็นการ์ดม่วงนะเนี่ยเมื่อเราโจมตีปกติมีโอกาส 10% ที่จะตีเบิ้ลนะครับผมถึงผมไม่รู้ว่าไนคีใช้ได้หรือเปล่านะครับก็พยายามจะไปฟาร์มหามันอยู่นะครับก็สู้ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ถ้าเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์บอกผมทีนะครับผมว่าไนคีใช้การ์ดนี้ได้ไหมนะมันจะตีเบิ้ลใช่ไหมครับแต่คิดว่าน่าจะใช่แหละต่อไป title นะครับผม title ผมก็อัพมาที่ขั้นนี้แล้วนะตอนแรกน่าอยู่ที่อันนี้1ดาวตอนนี้อยู่ที่3ดาวแล้วนะครับก็ไปลงเอลฮามานะมันได้เหรียญนี้มาเยอะนะครับไอเหรียญเนี้ยนะฮะก็โชคดีไปนะครับค่อยๆอัพขึ้นไปนะเรื่องยศนะครับผมสำหรับอาทิตย์นี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะแล้วตอนนี้ผมพยายามจะดึงการ์ดนี้อยู่นะครับเป็นการ์ดตาแต่นะมาเพิ่ม damage นิดหน่อยเพราะตอนนี้ผมฟาร์มเริ่มช้าและใส่โคบอลมันเพิ่มคีก็จริงแต่ว่ามันเคลียร์มอนได้ช้านะก็เดี๋ยวหาตาแต่มาลองเทียบดูนะครับผมอาจจะมีคลิป test damage เหมือนอีกเกมหนึ่งนะต้องรอมีการ์ดเยอะๆก่อนนะครับผมตอนนี้ผมยัง test ไม่ค่อยได้นะก็เดี๋ยวรอมาเทียบกันน่าจะ2การ์ดเนี่ยแหละน่าจะเทียบกันดูนะแต่ว่ายังดึงไม่ได้ไง ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม สำหรับทีนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมยังไงก่อนจากกันนะฮะผมฝากเพื่อนๆนะขอคนละ1ไลค์เช่นเคยนะครับผมช่องของเราจะได้มีคนพบเจอมากขึ้นนะครับและถ้าไม่ลำบากจนเกินไปนะครับผมก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆมีคำถามตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามผมได้เลยนะครับผมก็พยายามตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีครับ